Suzuka 1000 กิโลเมตร รายการ Endurance สุดยิ่งใหญ่ของฝั่ง Asia มันคือรายการอะไร ทำไมนักแข่ง Endurance ระดับโลกเนี่ยไปกันเยอะมากๆ ไปชมกันนะครับเพื่อนๆ Suzuka 1000 กิโลเมตร คือหนึ่งในรายการ Endurance ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน Asia เกิดขึ้นครั้งแรกตั้งแต่ปี 1966 จัดการแข่งขันที่สนามซูซูกะประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นรายการที่เปรียบเสมือนเลอมัง 24 ชั่วโมง หรือเนอร์เบิร์กลิง 24 ชั่วโมงของฝั่งยุโรป แข่งขันกันปีละ 1 ครั้ง แบรนด์ไหนใครเจ๋งสุดก็เอาแชมป์ไปเลย การแข่งขันนี้ใช้ระยะทางรวม 1,000 กิโลเมตร หรือเกือบ 6 ชั่วโมงครึ่ง เป็นรายการที่อาจจะสั้นกว่ารายการอื่นๆ แต่ความยากไม่แพ้รายการ Endurance ของฝั่งยุโรปเลยครับ แล้วที่เจ๋งสุดๆที่ทำให้รายการนี้น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ รายการนี้เป็นเวทีที่รวมเอาแบรนด์ดังจากทั้งฝั่งยุโรปและญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็น Ferrari Porsche BMW Mercedes AMG และด้วยความที่เป็นรายการหลักของประเทศญี่ปุ่น แบรนด์ดังอย่าง Honda Nissan Toyota แบรนด์ประจำประเทศ ต้องไปร่วมโชว์ศักยภาพในรายการนี้ด้วยนะครับ ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ ที่ทุกแบรนด์จะซัดกันตึงๆ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ 8 ปีเต็มแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตรอการกลับมาของมันเพราะเลิกแข่งไปตั้งแต่ปี 2017 และในปี 2025 ตำนานนี้ก็หวนคืนสู่วงการอีกครั้ง การแข่งขันจบไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันที่ 14 กันยายน 2025 นะครับ BMW คว้าแชมป์ไปแบบใสๆเลย เป็นปีของเขาจริงๆสำหรับปีนี้ และที่สำคัญนิสสัน GTR GT3 ไม่ได้ลงแข่งในรายการระดับโลกมาตั้งแต่ปี 2017 ลงแข่งในรายการนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ นักแข่งก็มากันแบบคับคั่งมาก ๆ ทั้งคามุอิ โคบายาชิ ตัวแทนจากประเทศญี่ปุ่น เควิน เอสทรีตัวเก๋าฝั่ง Endurance จาก Porsche ส่งเข้าประกวด และออกุสโต ฟาฟุส จาก BMW ทีม WRT ก็มาวาดลวดลายด้วย รายการนี้เป็นอีกหนึ่งรายการที่ต้องเก็บนะครับสำหรับสาย GT Racing นะ ใครที่ไปชมกันแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับ